มาค่ะ กินข้าว กินข้าวเหมือนอาหารเช้านะคะ แต่อันนี้ก็อาหารเที่ยงแล้วค่ะ <laughs> ชาของเรานะคะ ขนมปังอาโวคาโดไข่นะคะทุกคน แล้วก็ชาร้อนค่ะ ชาร้อน อันนี้กินอยากกินตอนไหนก็กินค่ะทุกคน <laughs> วันนี้อยากกินขนมปังเรื่องของเรื่อง ชาก็ยังร้อนๆอยู่นะคะ กินกับชาตอนบ่ายนะคะ สรุปแล้วก็คือบ่ายแล้วค่ะ แต่ก็อยากกิน มาเด้อค่ะเด้อ เป็นความรู้สึกอยาก <laughs> มือเนาะอยากกินขนมปังกับอะโวคาโดกับไข่ อันนี้ก็เลย จัดนะคะทุกคน เขากินตอนไหนก็ไม่รู้หรอก <laughs> เขากินตอนเช้ากันแหละ แต่ยายลิซ่าอยากกินตอนนี้ก็เลยกินตอนนี้เลยค่ะทุกคน อยากมีความรู้สึกว่าอยากกินขนมปังประมาณนี้ ชาของเราก็ยังร้อนอยู่เนาะ มากินไอ้นี่ก่อน อร่อยค่ะ ความอยากกินมาก ปกติกินขนมปังแผ่นหนึ่ง ทำสองอันค่ะทุกคน อร่อยค่ะทุกคน อดไม่ได้ว่าจะไม่กินแป้ง ชาร้อนอร่อยค่ะทุกคน อันนี้ ชา <laughs> ชื่นใจ ชาเฮอร์เบลไลฟ์ค่ะทุกคน <laughs> เรื่องของเรื่อง แก้โซเดียมขาบวมของยายลิซ่านะ ยายลิซ่าก็แบบเขาแนะนำให้ดื่มชานี้เนาะ ขาก็ดีขึ้นค่ะทุกคน พวกโซดงโซเดียมประมาณเนี้ย ขาที่เป็นแบบว่าผิวเปลือกส้มอะไรประมาณนี้ก็หายนะคะ เหมือนเซลลูไลท์เมื่อก่อนที่ลิซ่าไอ้นี่เนาะ พอตั้งแต่มาดื่มชานี้ก็คือดีขึ้นแล้วก็ขาบวมที่ว่าโซเดียมอะไรประมาณเนี้ย ดีขึ้นค่ะทุกคน ยังห่อมาจากเมืองไทยเลยนะคะ ดีขึ้นเยอะเลยค่ะทุกคน คือแบบว่าขา จากขาเมื่อก่อนเหมือนต้นกล้วยว่าอย่างนี้เถอะ <laughs> เดี๋ยวนี้เล็กลง ไปแล้วหนึ่งอันค่ะทุกคน วันนี้อยากกินแป้ง แต่ไข่สุก สุกเกิน แต่ก็โอเคอยู่ อร่อยค่ะ สมคำอยาก อยากแบบอยากขนมปังอะโวคาโด ไข่อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ดื่มกับชาตอนบ่าย บ่ายแล้วแหละค่ะ แต่ยายลิซ่าก็ยังไม่ได้กินอะไรเนาะ ลิซ่าก็เลยเอามากินกับ กินขนมปังไข่อะโวคาโดเนาะ แต่ชานี่ก็คือ แต่ก่อนอันนี้เขาก็ชงได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะคะ ร้อนก็อร่อยอีกแบบหนึ่ง คือแบบว่าเป็นชาของเฮอร์บาไลฟ์ค่ะ ดีค่ะทุกคน ใครพวกที่แบบว่าโซเดียมพวกอะไรกินของตำๆยำๆประมาณนี้ แล้วก็เวลาเราออกกำลังกายเราดื่มชานี่ก็มีแรงมากๆค่ะทุกคน <laughs> นี่ค่ะแผ่นที่สองค่ะ แต่ก็จะไปแล้วนะคะ มัวแต่พูดดื่มชาไปด้วย อร่อยมากค่ะ